สวัสดีครับพ่อพ่อแม่ FC ของน้องต้นข้าวทุกท่าน หลังจากน้องสอบกลางภาคเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้เจอกัน 3 วันน้องขอ Update คิวแสดง 17 กรกฎาคม 2568 เวลา 18 นาฬิกางานอุปสมบทและฉลองวันเกิดคุณเดือนโรงงานไส้อั่วเจ๊เดือนบ้านดอนเข้าตอแสนตออำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี
ความหมาย
เย็นนี้สอบกลางภาคเสร็จแล้วข้าเดินทางไปมอบเสียงเพลงกันเลยพ่อพ่อแม่แม่ใกล้ไกลมาเป็นกำลังใจให้หนูกันได้นะคะ แล้วพบกันค่าย FC ที่รักของหนู
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้หนูหน่อยจ้า ขอบคุณมากๆเลยค่ะ จดหมายสีฟ้า จากหน้าถึงโน ราเพน ครั้งแรกที่เห็นตื่นเต้นลายมือจำได้ แต่พอเปิดอ่านน้ำตาก็พลานจะไหล ข้อความขึ้นต้นลงท้ายความหมายคือเขาขอ ลา จดหมายหลุดมือจบแค่นี้หรือ รักเรา ทุ่มใจให้เขา แต่เขาไม่เห็นคุณค่า ปัดทิ้งง่ายๆเหมือนดังปัดทรายบนผ้า แค่เพียงจดหมายบอกลาส่งมาแทนหน้า ของเขา คม ความเศร้าก้าวขึ้นเวที สวมบทวันนี้ เป็นกินรี โดนเขา ถูกพระเอกทิ้งเป็นเหมือนเรื่องจริงของเรา ร้องรำด้วยความปวดร้าวใครเล่าจะมาเข้าใจ โนราจบลงต่างคนก็ตรง กลับบ้าน เหลือแต่เพียงฉัน ต้องนั่งหลังม่านเดียวดายถอดรูปโนราน้ำตาก็ยังรินไหล ไม่รู้ที่ไปทางไหน ไม่ใครแล้วหนอ โน รา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คม ความเศร้าก้าวขึ้นเวที สวมบทวันนี้ เป็นกินรี โดนเขา ถูกพระเอกทิ้งเป็นเหมือนเรื่องจริงของเรา ร้องรำด้วยความปวดร้าวใครเล่าจะมาเข้า ใจ โนราจบลงต่างคนก็ตรง กลับบ้าน เหลือแต่เพียงฉัน ต้องนั่งหลังม่านเดียวดาย ถอดรูปโนรา น้ำตาก็ยังรินไหล ไม่รู้ที่ไปทางไหน ไม่ใครแล้วน้องโน รา ขอบคุณค่ะ ฟังเพลงเพราะๆต่อเลยนะคะ คืนนี้เมื่อปีกลายค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ งานวัดปีกลายมีแฟนเคียงกายเดินเที่ยว นิ้วก้อยเรียวเรียวมีเธอคล้องเกี่ยวก้อย เดินแต่ ปีนี้มันดูคันเขิน ไม่มีคู่เดินเชิญชมเที่ยว งาน ปีนี้ลิเก ดนตรีเขามีคนล้น และภาพยนตร์ มีคนชมอย่างสำราญ เพื่อนสาวๆเขาอารมณ์หวาน ใบหน้าเบิกบานเพราะมีแฟนเกี่ยวแขนจูจี เศร้า เศร้าแต่เราคนเดียวขาดคู่เดินเที่ยว เดินเกี่ยวก้อยชมงานนี้ มองเห็นลิเก ร้องจีบกันอยู่จูจี ฉันต้องหลับตาปี คิดถึงคืนนี้เมื่อปีกลายเคยเคล้าคลอกันชิงช้าสวรรค์ก็ มี โถ ค่ำคืนนี้ ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิดทองพระดูใจ หายหาย ไม่มีเพื่อนชาย เหมือนปีกลาย มารวม ปิดทอง ขอบคุณค่ะ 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 เคยเคล้าคลอกัน ชิงช้าสวรรค์ก็มี โท ค่ำคืนนี้ ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจ หายหาย ไม่มีเพื่อนชาย เหมือนปีกลาย มารวม ปิดทอง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวหนูขอแนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปริยาตาอุดม ชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ มาจากรายการดวลเพลงชิงทุน แชมป์ 68 สมัย ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ โดยท่านผอ.ดร.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ วันนี้หนูรู้สึกว่าดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้มาที่อำเภอท่ามะกาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเคยมีงานมาแล้ว ขอเสียงพ่อแม่พี่น้องชาวท่ามะกาหน่อยได้ไหม ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เสียงเพราะไหมจ๊ะ เพราะจริงๆใช่ไหมจ๊ะ ค่ะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ขอขอบคุณเจ้าภาพมากๆนะคะ ขอบคุณพี่แสงเดือนนะคะ คุณแม่แสงเดือนสวยมากนะคะ เจอกันเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็ใจดีมากด้วย บอกว่าดีใจมากเลยได้เจอต้นข้าวนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยที่หาหนูมาในวันนี้นะคะ แล้วก็ ขอให้คุณแม่แสงเดือนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ จากที่รวยอยู่แล้ว ก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ เสียงปรบมือให้แม่แสงเดือนหน่อยจ้า ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเผื่อมีงานแม่จะได้หาหนูมาอีกนะคะ
หนูขอขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ชาวท่ามะกากาญจนบุรีขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่จังหวัดใกล้ไกล
น้องต้นข้าวจ๋า เดี๋ยวขออนุญาตพูดกับเดือนนิดนึงไหนๆมาแล้วเนาะ
ที่ได้เดินทางมาเป็นกำลังใจให้หนูสนับสนุนหนูหน้าเวทีบจก SSJ ไส้กรอกท่าม่วง
ไม่เป็นไรวันนี้เรียกได้ว่าเป็นวันดีนอกจากว่าเราจะได้มา Happy Birthday พี่เดือนและเจ้าของบ้านนะคะพี่เดือนเจ้าของโรงงาน
พี่เดือน กันอย่างหนาแน่นเหมือนเคยหายคิดถึงกันไหมครับ
SSJ ไส้กรอกท่าม่วงแห่งนี้แล้ว
ขอบคุณ FC แฟนเพลงทั่วประเทศไทย
เอาอย่างนี้ระหว่างรอในเรื่องของเอฟเฟกต์เนาะ
และในต่างประเทศที่ติดตาม support หนูอยู่ทางแพลตฟอร์มต่างๆ
ให้น้องต้นข้าวช่วยอวยพรให้กับพี่เดือนหน่อยเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวอีกครั้งหนึ่งค่
ด้วยนะคะต้นข้าวสุปริยา
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ